กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับคนเข้าสู่ CyClone เช่นเคยครับผมนะ วันนี้ผมมากับเกมเดิมผมนะ Chosen Savior กันอีกเช่นเคย ก็ หลังจาก part ที่แล้วอะที่ ตัดจบไปแบบน่าโดนส้นตีนมากฮะก็เรามาต่อจาก part ที่แล้วเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเลือกใครอะ แต่หลังจากที่ผมได้ไปนั่งคิดทบทวนอยู่นานนะ ก็ได้ข้อสรุปมาว่าผมจะเลือกใครอะงั้นอย่าเป็นการรอช้าครับผมนะ เราเข้าไปอยู่ในเกมกันดีกว่า แต่ก่อนเข้าไปครับผมนะ ผมขอฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยและที่สำคัญครับผมนะ ตอนนี้ช่องของผมเนี่ยมีเพจ Facebook แล้วครับผมนะ ก็สามารถกดติดตามได้ฮะ เดี๋ยวผมจะขึ้น หน้าจอเอาไว้ฮะ แล้วก็ทิ้งลิงก์ที่ด้านใต้คลิปได้ฮะ ก็ใครสนใจก็ไปกดติดตามก็ได้นะ โอเคมาเราไปเริ่มกันดีกว่าครับผมนะไป เป็นต่อฮะ ว่าแต่ ฉันสามารถอยู่ในโลกเสมือนได้อีกกี่วันงั้นเหรอ ก็ย้อนแบบย้อนมาตรงนี้นะ คุณแม่อีก5 วันครับผม ตอนนี้เหลือ4 วัน วันแรกคือการได้พบหญิงสาว4 คน ซึ่งทำสำเร็จไปแล้ว เวลาที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกคนไหน ก็อะไรต่อแล้วฮะ ว่าแต่ได้เจอทั้ง4 คนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คุณสนใจคนไหนกันล่ะครับ มาถึงช้อยแล้ว ก็ บอกตรงว่าเลือกยากมากเอาจริงผมก็ชอบทุกคนเลย แต่ผมตัดสินใจแล้วอะ ผมไปคิดมาแล้ว ว่าผมจะเลือกคนไหน ซึ่งคนคนนั้นก็คือ ตึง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  โคนากะจังนั่นเองครับผมนะโอ้โห ก็ทุกคนทายถูกกันไหมลองเดามาดูนะ ภาพของโคนากะผุดขึ้นมาในหัว ก่อนที่คุณจะพูดชื่อเธอไป อ๋อ ก็โคนากะนะ ถึงเธอจะไม่ใช่น้องสาวแท้ๆของฉัน แต่เธอก็น่าเอ็นดูมากๆ ไม่ขี้โวยวาย ไม่ขี้จุกจิก ไม่ขี้บ่น น้องสาวแบบนี้ ถึงจะยอมข้ามเขตแดนของคำว่าพี่น้อง ฉันก็ยอมนะ ถึงจะพี่น้องจริงก็เถอะ อย่างนี้นี่เอง ท่านนี่กล้าจริงๆเลย ที่จะพูดแบบนั้นเนี่ย <laughs> แบบนี้นะ ที่เขาเรียกว่าโลลิคอนน่ะ ชอบเด็กนี่เองโถ โดนสวดนิดนึง <laughs> ที่อย่างนั้นก็เถอะ พยายามคว้าเธอของนายให้ได้ละสหาย ก็มีให้เลือกอ่ะ ก็เลือกดีอึง รับทราบครับ ว่าแต่ก่อนนอน ฉันมีอะไรจะบอกนายอย่างหนึ่งนะสหาย อ๋อ อย่าทำอะไรเขาต้องการนอนอะไรตัวเอง อะไรเนี่ย <laughs> ไอผมก็ช็อกละ อีเทปวิปริต <laughs> หยอกเล่นนะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยล่ะ หวังว่าจะสำคัญจริงๆนะ ไปดูหน้าตาเองในกระจกในห้องน้ำสิ มีปัญหาแล้วกลับมาหาผมนะสหาย หน้าตา ไปดูหน้าตัวเองในกระจกแล้วค่อยกลับมาหาเหรอ อย่ามัวแต่งงสิรีบไปดูซะ เทพสูงสุดอย่างผมก็ง่วงเป็นนะรู้ไหมท่านผู้กล้า ว่าไปก็ไป แล้วหน้ามันเป็นไงผมก็ไม่เคยคิดนะว่าเรื่องหน้ามันเป็นไง จู่ๆคุณเกิดการตกใจอย่างหนักเมื่อเห็นสิ่งอยู่ในกระจก เรา ไม่มีหน้า กลายเป็นชายไร้หน้าไปแล้ว ก็เกิดอะไรขึ้น คุณมือสัมผัสใบหน้าของคุณแต่พบว่าปกติดีทั้งปากทั้งจมูกแม้แต่หูและตาทั้งสองข้างก็ยังอยู่ครบหมดทุกส่วน เพียงแต่ คุณไม่อาจเห็นรูปร่างหรือใบหน้าของคุณในกระจกได้ หมายความว่าไงกัน เอ้ยเทพโต๊ะ โอ้ส่งเสียงร้องเดินมาอย่างตื่นตระหนกแบบนั้น แสดงว่าเจอปัญหาเข้าแล้วสินะ นี่มันหมายความว่ายังไง ตกลงฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ ใจเย็นก่อนสิท่านผู้กล้าไอ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณฟังเองไม่ต้องกลัวหรอก ค่อยๆนั่งลงบนเตียงใกล้ๆกับเทพโตะและเริ่มเข้าใจฟัง ท่านผู้กล้าไอมีรูปร่างเป็นมนุษย์ปกติไม่ผิดเพี้ยนอะไรหรอกครับ รวมถึงใบหน้าของท่านด้วย แม้กับผมจะไม่เห็นตามที อะไรนะ ตกลงหมายความว่ายังไง ฉันปกติแต่นายมองไม่เห็นหน้าฉันงั้นเหรอ สิ่งที่ผมเห็นในตอนนี้ก็คือลูกไฟวิญญาณสีฟ้าลอยได้เหนือคอเสื้อของท่าน เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าท่านผู้กล้าไอมีรูปร่างที่ไม่แน่นอนไงล่ะครับ ในทางกลับกันสาวๆทั้งสี่คนนั้น จะเห็นหน้าของคุณแตกต่างกันออกไป รวมถึงคนที่พวกเธอใกล้ชิดด้วยก็จะเห็นใบหน้าของคุณแบบเดียวกันกับที่เธอเห็นแล้วครับ หรือก็คือถ้าให้ผมอธิบายสั้นๆง่ายๆหากคุณเลือกหนึ่งในสี่สาวคนไหน และถ้าจีบติดพวกเธอก็จะมอบใบหน้าให้คุณเลยครับ ฟังดูไม่ค่อยน่าเชื่อแต่ก็พอจะเข้าใจนะ ถึงผมจะบอกอย่างนั้นก็เถอะ ว่าแต่พวกเธอสี่คนน่ะพิเศษมากๆนะ อ๋ออย่างนี้นี่เอง นอกจากจะไม่ธรรมดาแล้วยังเห็นหน้าเราแตกต่างอีกตลกดีแฮะ <coughs> และที่สำคัญ เราจีบติดก็จะให้ใบหน้าให้เธอเห็นให้กับเรา อย่างนี้ช่างลำบากใจในการเลือกรีบจีบแล้วสิ <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะหน้าตาของคุณที่สาวสี่คนเห็น หล่อทุกหน้าแหละสาบานเลย ทั้งๆที่แกไม่เคยเห็นหน้าฉันเลยนะแต่ดันพูดอย่างนั้นซะได้ ขัดใจความรู้สึกเขินบ้างหรือเปล่าเนี่ย เรื่องหน้าตาของตัวเองนี่นะ เอาเถอะ หวังว่าท่านผู้กล้าคงจะเข้าใจหมดแล้วนะครับ เอา แรกจากนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะจีบได้สำเร็จ ช่วยเรียกผมว่ามิโคลินชื่อในโลกของผมด้วยนะครับ ก็เข้าใจแล้ว เย้งั้นเข้าคนมาก็ได้ตัวเอง <laughs> พรุ่งนี้ต้องไปหาอะไรแต่เช้าเลยสิ อีเทพวิปริต ฝันดีนะไอ้คุ้ง เทพวิปริตเนี่ย หลับไปซะแล้ว ถึงจะลำบากใจแต่ชะตากรรมของโลกก็ขึ้นอยู่กับเราแล้ว แล้วก็ชะตากรรมของหน้าเราอีกด้วย หน้ามหาลัยของคุณ เอาละเราถึงหน้ามหาลัยของพวกเรากันแล้ว ใหญ่ใช้ได้อยู่เลย ละหรูหราดีนะ ถึงจะพูดแบบนั้นแต่มหาลัยของโนกับรุ่นพี่ยูสกิหรูหรากว่านี้หลายเท่าเลยนะครับ <laughs> ไปสำรวจมาแล้วหมดซะ <laughs> ผมเป็นผู้สร้างโลกเสมือนนี้ขึ้นมาก็ต้องรู้อยู่แล้วหรอครับ ว่าแต่ช่วยเรื่องนั้นเถอะ จำไว้นะครับหากมีเวลามาไหวก็ไปจีบพวกเธอซะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนะครับควรรู้ไว้ด้วย ไม่ต้องบอกก็รู้นะ เสียงผู้หญิงอะ มิโคลินไอ อรุณสวัสดิ์จ้า นั่นไงนั่นไงเธอมาแล้ว ซายุริอะ อรุณสวัสดิ์จ้าทั้งสองคน โย่สวัสดีตอนเช้านะซายุริ จ้าแล้วไอเลยจ้าเป็นยังไงบ้าง พูดอะไรกับเธอดีอะ ก็สบายปกตินะขอบคุณที่ถามพอเห็นหน้าเธอแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจเลยน่ารักเหมือนเดิมนะ <laughs> เราต้อง ยอๆหน่อยป่ะ น่ารักเหมือนเดิมนะจะจริงเหรอขอบคุณนะไอ โอ้โหเล่นจูจินแต่เช้านะทั้งสองคนเนี่ยไม่ไหวไม่ไหว ทำไมล่ะมิคุลินอิจฉาที่ไอชมฉันใช่ไหมล่ะอีก <laughs> ไม่ไหวจริงนะเธอเนี่ย ถ้าโท มิคุลินแล้วก็แต่เมื่อวานไอก็เท่สุดไปเลยนะที่จัดการกับพวกวิสถานแถมยังเจอกับนัวจังและก็รู้จักกับรุ่นพี่นักเทควันโดระดับชาติอีก เมื่อวานสนุกมากๆเลยนะจ๊ะไอ เอ๊ะแสดงว่าเมื่อวานคือ เอ๊ะแสดงว่าเมื่อวานเนี่ยเกิดเรื่องขึ้นเยอะแยะเลยนะ แต่ดูเหมือนว่าฉันต้องไปเข้าเรียนละขอตัวกันนะทั้งสองคน ขณะที่กำลังจะเดินผ่าน คุณเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย เมคุลินก็เดินจับไหล่คุณพร้อมกับชี้นิ้วให้ เจ๋งมากเลยสหายพยายามต่อไปนะ อะไรของมันอะ หรือแล้วหน้าพยายามเปิดโอกาสให้สินะ พูดจบเมคุลินก็เดินจากไปอย่างรวดเร็ว เราเองก็ไปกันบ้างเถอะนะจ๊ะไอ เราเรียนคณะเดียวกับซายุริสินะ ว่าแต่เราเรียนคณะอะไรแล้วตึกไหนกันเหรอ เอ๊ะ ถามแปลกๆอีกแล้วนะเอาเถอะเดี๋ยวฉันจะพาไปเดี๋ยวนี้แหละเดี๋ยวไอก็รู้เลยจ้ะ เข้าใจแล้วจ้ะ ถามอะไรไม่เข้าเรื่องกันแล้วใช่เรา ทางเดินบนระเบียง ห้องนี้ละไอ หน้าห้องเรียนมีป้ายติดแผงข้าง บ่งบอกถึงห้องอย่างชัดเจน คณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาเอกญี่ปุ่น ใช่แล้วล่ะ นั่นไงอาจารย์คุโดมาแล้ว อาจารย์ คุโด คุโดจินจิเปล่า อ้าวอรุณสวัสดิ์นะซายุริไอ เสียงฝีเท้าค่อยเดินเข้ามาเลยและหยุดอยู่ข้างๆลำตัวคุณ ใครวะเนี่ย <laughs> ผมไม่รู้จักอะ ว่าไงเอ่ยไอ้โมจะยืนเหม่อลอยกับซายุริสิเข้าห้องได้แล้ว <coughs> คนคนนี้อาจารย์เราสินะ ทำไมผมน่าแปลกใจงั้นเหรอช่างเถอะ รีบก็ห้องไปแล้วซายุริเองก็ด้วยเข้าห้องเข้าห้อง ค่ะอาจารย์คุโดไปกันเถอะไอเข้าห้องกัน นี่เรากำลังเจอกับอะไรเนี่ย ห้องเรียนคณะอักษรศาสตร์สาขาวิชาเอกญี่ปุ่น ห้องนี้มีขนาดไม่ใหญ่มากแต่นั่นก็ทำให้พอดีกับจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาเรียน เพราะมีผู้ที่เรียนในคณะนี้แค่13-14 คนเท่านั้น คนน้อยกว่าที่คิดไว้ซะอีกนะ เอาละทุกคนมารวมครบแล้วสินะ ตอนนี้ทุกคนใกล้จบกันแล้วดังนั้นพยายามตั้งใจเต็มที่แล้วกันและขยันกันหน่อยนะ จริงสิ ช่วงนี้เราใกล้จบมหาลัยแล้วสินะทำตัวไม่ถูกแล้ว เพิ่งเข้ามาเรียนครั้งแรก <laughs> เอาละมาเข้าบทเรียนกันได้ วันนี้จะมาเรียนกันเรื่องภาษาโมเอศาสตร์กันโมเอศาสตร์เหรอ ภาษาอะไรวะน่ะ โมเอศาสตร์ในความหมายทางชีววิทยาจริงๆแล้วย่อมาจาก อะโมเอบรา โอ้อะมีเอบาอ่านผิด อ๋อ อ่านถูกแล้วอะโมอีบาแต่มันมาจากอะมีบา ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่เคยปรากฏตัวในข่าว เคยขึ้นสมองคนมีคนตายมาแล้ว ดังนั้นความหมายแท้จริงของโมเอะก็คือ สิ่งทำให้เกิดอาการคลั่งไคล้จนสุด และกัดกินสมองนั่นเอง ในตู้กำลังเรียนอะไรอยู่ฟะเนี่ย โมเอะ จะไม่มีพรมแดนไม่มีข้อยกเว้น ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถทำให้กลายเป็นโมเอะได้หมด ดังเช่นสามก๊กเป็นต้น โอ้ลิคิด สามก๊กโมเอะ เอาละมาในช่วงคำถาม อาจารย์คุโดพอพูดอย่างนั้นก็เริ่มกวาดสายตามองรอบห้อง เอาละกลายเป็นผู้โชคดีโหผมเกลียดมากเลยไอ้สามตอบนะ อาจารย์คุโดมองมาทางนี้แล้ว โอ้โห มีโอกาส2 ใน 3เหรอ ถ้าตามเซนส์ผม อันสุดท้ายต้องไม่รอด เกมมันทำให้เราเลือก2กับ3ให้ผมวัดดวงไงผมกดแรก เฮ้ย แต่ผู้โชคดีแล้ว เฮ้ผมมา ซายุริเธอพูดถูกเลือก อันนี้ผมรอดใช่ป่ะน่าจะรอดนะหรือเปล่า เอ๊ะ ไงเป็นหนูอะ เรื่องอกไปที ดูเหมือนว่าซายุริจะโดนแทนนะ โอ้ยอันนี้ผมรอดโชคดีจ้ะ <laughs> เอาละซายุริฟังคำถามไม่ดีนะ สาวขี้อายเป็นสาวยันเดเระประเภทใด สาวขี้อายเหรอ อะไรกันเนี่ยไม่เห็นตรงกับที่อาจารย์คุโดสอนเลย ไม่ต้องมาพูดและตอบคำถามนี้ซะหรือหลด เรื่องนี้ผมจะช่วยครับผม เดี๋ยวช่วยนะซายุริ ขอบคุณมากจ้ะไอ ถ้าเป็นสาวขี้อายอ่ะอุนเดเละไม่รู้จักดันเดเละผมไม่รู้จักยันไม่ขี้อายไม่เป็นครูอะ พีดซายุริหักห้าเอ้าไม่ถูกอ่ะ เวทเอ้ยตอบให้ซายุริผิด งะ ขอโทษนะซายุริ ไม่เป็นไรจ้ะไอฉันตอบผิดจนชินแล้วล่ะ อ๋อ no คะแนนลดเลยจาก3เหลือจาก5เหลือ3ขอโทษนะครับซายุริ ถึงซายุริพูดแบบนั้นแต่เธอก็ผิดหวังเล็กน้อย อย่างน้อยเธอก็ไม่โกรธเรานะหรือมั้ง ผมตอบผิดเนี่ยว่าเมื่อกี้ ก็คิดว่าครูน่าจะถูกนะทำไมไม่ถูกอะ ไอ้ดันกับอีกอันก็ไม่รู้จัก หลังเลิกเรียนยามเย็น ก็ถ้าใครรู้จักไอ้สองอันก็คอมเมนต์ได้อะ ในสุดก็เลิกเรียนสักทีเฮ้อ วันนี้เรียนก็เหนื่อยเหมือนเดิมนะ ให้ไปไหนต่อเหรอไอ นั่นสินะ ไอเทพโตะมันคงมองเราในสักแห่งแง่ๆ เป็นการเปิดโอกาสให้เราได้คุยกับสาวๆสินะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนอะไรด้วยสิยังพอมีเวลาเหลือจะไปไหนดี ทำอะไรต่อ ติดต่อยูสกิติดต่อโคนากะไปร้านกาแฟกับซายุริ ใครไม่ใช่อะไรมันวะ ยังไงดีอะ เราก็มาจีบโคนากะใช่ป่ะเราต้องติดต่อโคนากะหรือเปล่า เอ๊ เดี๋ยวโทรหาโคนากะนั่นเหรอจ๊ะ อยากรู้ว่าตอนนี้เป็นไงบ้าง เป็นผู้ชายเป็นห่วงน้องสาวอะไรนะจ๊ะเนี่ย <laughs> กำลังโทร ฮัลโหลค่ะพี่มีอะไรเหรอคะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างสบายดีไหมพี่เป็นห่วงนะโคนากะเป็นไงบ้าง <coughs> เราต้องถามพี่เป็นห่วงนะเป็นไงบ้างพระ พูดอะไรออกมาน่ะพี่ เล็กคนยังเลย อะไรกันพี่ชายเป็นห่วงน้องสาวตัวเองก็เป็นปกตินะ ก็จริงอ่ะพระ พี่บ้าที่สุดไม่เห็นต้องเป็นห่วงกันเลยหนูดูแลตัวเองได้สบายอยู่แล้ว น่ารักจังมวย โคนากะตะกอก <laughs> โคนากะตะคอกเสียงออกมาจากลำโพง ทรมานด้วยความไม่สบอารมณ์ ดูเหมือนว่าทำให้เธอหงุดหงิดเล็กน้อย เอ้า ว่าแต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่เหรอ กำลังเดินกลับบ้านค่ะ พี่ชายที่แสนจะเป็นห่วงน้องสาว นี่เธอกลายแบบนี้แต่เมื่อไหร่กันเนี่ย จริงสิ พี่ช่วยอะไรหนูหน่อยสิ อะไรงั้นเหรอ พอดีว่าวันนี้หนูว่างพอดี มาช่วยเคลียร์เกมหน่อยสิ หนูเล่นคนเดียวแล้วมันไม่ผ่านสักทีน่ะ ได้สิ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยงั้นเดี๋ยวหนูรอที่บ้านนะมาเร็วๆล่ะ พูดจบโครากะก็วางสายทันที โทษทีนะแต่เดี๋ยวฉันต้องรีบไปหาโครากะนะ ได้กินแล้วจ้ะ งั้นฉันกลับหอพักก่อนนะไอ รู้สึกผิดเล็กๆอะกาซายุริ เข้าใจแล้วล่ะ พูดจบซาริก็จากไปทันที เราเคยไปบ้านโคนากะแล้วในนั้นก็ไม่ต้องพึ่งซายุริอะนะ คิดได้เช่นนั้นเขาขึ้นแท็กซี่และมุ่งหน้าไปบ้านโคนากะทันที บ้านญาติบ้านที่โคนากะพักอยู่ ถึงแล้ว รีบเข้าไปกว่า ในบ้านโคนากะ พี่มาแล้ว พี่มาแล้วโคนากะอยู่ไหนน่ะ พี่มาแล้วสินะ สวัสดียามเย็นค่ะพี่ ตอนนี้มีใครอยู่บ้านบ้างโคนากะ ตอนนี้หนูอยู่คนเดียวน่ะ อีกคงประมาณ 3-4 ชั่วโมงพวกญาติคงจะกลับบ้านนั่นแหละ ช่างเลยนั่นเถอะ พี่มาช่วยหนูเคลียร์เกมที่สิเปิดเครื่องรอไว้แล้ว อยู่บ้านกับน้องสาว2 ต่อ 2ถึงจะไม่ใช่น้องสาวแท้ก็เถอะ เอาสิมาคุยกันโลด มาเลย พูดจบคุณและโคนากะก็เข้าไปในห้องนั่งเล่น โหหรูจัด งั้นเราจะเล่นเกมห้องนี้นะพี่ ว่าแต่ เราจะเล่นเกมอะไรกันเหรอ เกมนี้ เกมนี้มัน โห Resident Evil อะ บอกตามตรงผมก็ไม่กล้าเล่นนะเกมนะ บอทที่เล่นกับหนูมันแย่เล่นแย่มากๆเลยพี่ไอช่วยหนูหน่อยสิ โอ้โห เล่นไม่เป็นอะอะไรกันพี่เล่นไม่เป็นอย่างนั้นเหรอ เถอะโทษทีพอดีพี่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนน่ะแต่จะรู้จักนิดหน่อยก็เถอะ โธ่หนูก็นึกว่าเล่นเป็นเสียอีก ช่วยไม่ได้นะ งั้นเดี๋ยวหนูสอนให้แล้วกันพี่ชายสุดที่รัก โหเดี๋ยวมันเรียกน่าเห็นตำหนิซะแล้วสิ ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยน้องสาวของเรา ถึงคุณจะบอกว่าเล่นไม่เป็นแต่คนอากะก็ยินดีจะสอนคุณอย่างเต็มใจ ไม่นานนักคุณโคโนกะก็เล่นเกมจนจบ ไม่เร็วนี่พี่ถึงคุณจะหัดเล่นแต่ก็พาเล่นจนจบได้นะ ก็นะเธอต่างหากที่พาเล่นจนจบนะเด็กกันไม่รู้ว่าเล่นเกมเป็นบ้าเลย ว่าแต่เรามาทำอย่างอื่นกันบ้างไหมหรือพี่สนใจจะเล่นเกมต่อล่ะ แต่ว่าไป เรายังไม่ค่อยรู้จักน้องสาวเราเลยฮะ ลองถามอะไรสักอย่างเพื่อรู้จักเธอขึ้น มาคุยกันหน่อยไหมจ๊ะ มาคุยกันหน่อยไหมจะว่าไปพี่ก็ไม่ได้คุยกับคนอากาศ2 ต่อ 2นานแล้วนี่ เอาสิคุณพี่ชายมีอะไรอยากจะคุยกับน้องสาวสุดน่ารักคนนี้ล่ะ เอาตัวแรงกันเลยนะคุณน้องสาว ทำเป็นพี่น้องแท้หรือเปล่าอันนี้เรารู้ว่ามันไม่แท้นะ คนกะอายุเท่าไหร่ก็โรงเรียนเป็นไงบ้าง อันนี้คนแอบชอบกันอยู่หรือเปล่า อันนี้สามมัน ก็สบายปกตินะพี่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก จบม.3 ขึ้นม.4 แล้วเป็นนักเรียนมัธยมปลายก็ตั้งใจดีๆล่ะ เข้าใจแล้วค่ะพี่เอาแล้วเมื่อกี้ผมพากย์เสียงผิดด้วยนะ แล้วมีใครแอบชอบบ้างหรือเปล่าล่ะคุณกะ อย่างพวกนักเรียนชายอะไรเงี้ยอย่าแต่ว่านักเรียนชายเลยค่ะนักเรียนหญิงบางคนก็ยังหนูก็ อยากแอบชอบหนูเลย แต่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะหนูไม่ชอบเพศเดียวกันหรือชอบผู้ชายที่โรงเรียนหรอกนะดังนั้นสบายใจได้หายห่วงเลยค่ะ งั้นก็แล้วไป งั้น ขึ้นม.3 ม.4 ก็สัก15มั้ง ปีนี้15นะพี่อ๋อก็จริง15เหรอโตไวเลยนะ ก็ปกติของเด็กม.3 นะพี่เอก็ใกล้จบมหาลัยแล้วพยายามเข้าล่ะ นั่นสินะ เราตอนนี้ก็จบมหาลัยแล้วส่วนน้องสาวของเราอยู่แค่ม.3 ไม่ว่ายังไงอ๋อกินเด็กแค่ชัด ลืมนึกเลย อันนี้เรารู้แล้วนี่ก็รู้แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วจะว่าไปแล้วเจ้ายังไม่กลับมาฮะเดี๋ยวเคยเด็กเต็มทีแล้วสิ หากพี่จะกลับก่อนก็ไม่ต้องห่วงหนูหรอกหนูตัวเองได้นะ นั่นสินะคุณอากาศจังอยู่ม.3ไม่นะ ขอบคุณที่มาเล่นนะคะ ใกล้จบมหาลัยแล้วก็พยายามสุดฝีมือล่ะหนูคอยเอาใจช่วยอยู่นะคะ ขอบใจมากนะคุณอากะ น้องสาวของเราก็ไม่เลวเหมือนกันแฮะ ไม่อยู่ได้ด้วยกันแค่เวลาสั้นๆแต่ก็สนิทสนมง่ายจัง ถ้างั้นไม่มีอะไรแล้วพี่ขอตัวกลับก่อนนะ เข้าใจแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะพี่ พูดจบคุณก็โบกมือลาโคนากะก่อนที่จะเปิดประตูแล้วออกจากบ้านเธอไป ก็กลับหอ อ้าวกลับมาแล้วเหรอท่านผู้กาย วันนี้เป็นไงบ้างล่ะ เหนื่อยสุดๆไปเลยละ ทั้งไปมหาลัยเอ่ยไปหาสาวๆเอ่ยเฮ้อ นี่มันหน้าที่ของผู้กล้าซะที่ไหน หน้าที่ของเด็กมหาลัยชัดๆเอาหน้าเอาหน้า วันนี้ก็เป็นวันที่2ยังเหลือตั้ง3วัน แต่หากจะเลือกคู่ธรรมสัญญาเร็วๆก็อีกเรื่องนะ ถามอะไรหน่อยสิเทพโตะเอ้ย มีโคลิน เรียกอะไรจำสบายจ้ะผู้กาย งั้นเรียกมิโคลินแล้วกันชื่อน่ารักดี ฮอน จัดไปท่านอาย ว่าแต่นายมองอยู่ฉันตลอดเลยเหรอ ไม่หรอกเทพอย่างผมจะไปมองตลอดได้เหมือนกัน ผมเองก็อยากสนุกแบบเด็กมหาลัยเหมือนกันนะ ชะตากรรมของโลกตกอยู่ที่เราคนเดียวสินะเป็นเทพที่บัดซบจริงๆวันๆทำอะไรบ้างอะเนี่ย ก็หลายอย่างนะครับเล่นน้ำทะเลเอ่ยขี่จักรยานหนึ่งล้อเอ่ย ขับรถชมวิวเอ่ยหนีดิ่งพระสุธาเอ่ยกิจกรรมแต่ละอย่างสนุกสุดๆเลยล่ะครับอะไรของมันนะ นี่ตกลงว่านายใช้ชีวิตเด็กมหาลัยเดี๋ยวไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กโง่ๆคนนึงเลย <laughs> ใช่เรื่องเถอะครับ ว่าแต่การจีบสาวคืบหน้าถึงไหนล่ะ ก็หัวใจลดอ่ะ ก็บอกว่าก็ใช้ได้นะ อันก็ดีแล้วครับพยายามเข้าครับท่านผู้กล้า ถึงหัวใจจะหายไปหน่อยแต่ก็ น่าจะกลับมาได้มั้ง มีอะไรสงสัยก็ถามได้เลยนะครับ ครับไม่ได้สงสัยก็ถามผมไปเลยนะครับผม ทำไมนายถึงให้ฉันจีบผู้สาวคนนี้ล่ะ เห็นว่า ให้สู้ทั้งสาวๆ4คนมาช่วยลุมซาตานเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายกันได้อีก หืม คุณนี่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะครับท่านผู้กล้า เหรอ ทำไมจู่ๆก็รู้สึกว่าหมอนี่ท่าทางอารมณ์เปลี่ยนไปซะอย่างนั้น ความรักน่ะเป็นอะไรที่มีพลังมหาศาลมาก ถึงอย่างนั้นเราต้องค่อยๆใช้เวลาฟูมฟักพัฒนาไปทีละนิด เดินไปอย่างเบาบางอย่าเร่งรีบเกินไป หากผมให้สาวๆทั้งสี่คนไปสู้กับซาตานด้วยกันทั้งที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แบบนั้นมันจะมีความรักเกิดขึ้นไหมล่ะครับ ก็จริงนะ ก็จริงอย่างที่เขาพูด ถึงแม้จำนวนคนจะเยอะมากแค่ไหน แต่ถ้าไม่มีความรักความสามัคคีหรือความปรองดองกัน มันก็มีคำว่าประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงแล้วครับ ไม่อยากจะเชื่อหมอนี่พูดถูกจริง ที่พูดมามันก็จริงอะนะ เห็นไหมล่ะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมต้องการก็คือความรักอย่างแท้จริงกับสาวๆคนใดคนหนึ่ง หรือถ้าคุณคิดจะสร้างฮาเร็มสี่สาวคุณต้องมอบความรักให้สาวสี่คนอย่างเท่ากัน ไม่ใช่ว่าแค่จู่ๆก็ลุยออกไป มันไม่ใช่เรื่องหรอกครับ เพราะคุณยังไม่รู้จักกันดีพอ ก็จริงอะ เทงผมให้ความทรงจำเกี่ยวกับพวกเธอในโลกนี้แบบแตกต่างกันออกไป จะลดเวลาจีบให้น้อยลงและสร้างความสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น อย่างนี้นี่เอง ขอบใจที่บอกนะมิโคลิน ไม่เป็นไรหรอกครับ หากท่านเข้าใจแล้วผมก็ดีใจครับ หมอนี่ ดูผิวเผินแล้วน่าจะคนนี้เงาคนหนึ่งแต่ที่ไหนได้ ก็เท่แบบมันก็ต้องตึงอะดิไม่ธรรมดาจริงๆนะคนนี้ เอาละไม่ได้สงสัยอยากถามผมไหมล่ะครับ แล้วสร้างฮาเร็มกับสาวสี่คน หน้าของฉันจะออกมาเป็นแบบไหนเหรอ ก็จริง บอกตรงๆถ้าเป็นแบบนั้นผมเองก็ไม่รู้กันเอ้า ขนาดนายยังไม่รู้ว่าผลตามมาคืออะไร แล้วฉันจะไปกล้าเสี่ยงยังไงเนี่ย จะไงก็ตามหากเป็นแบบนั้นจริง ผมว่าคนก็คงไม่สุดยอดมหากาพย์ในการจีบสาวมาอยู่ติดไปใหม่งั้นละ และการฆ่าซาตานก็คงเป็นเรื่องที่ง่ายซะยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากซะอีก อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าไป ผมมีข่าวดีมาบอกครับ พรุ่งนี้ทั้งโลก อ๋อพรุ่งนี้ทั้งโลกหยุดวันหนึ่งแล้วครับ ฮะทั้งโลกทำไมล่ะ ผมทำมันหยุดเพราะจะได้ไปจีบสาวไงล่ะ เหตุผลโคตรสลุย อ๋อเหตุผลโคตรละจุย ทั้งหยุด โลกหยุดทั้งหมดเลยเนี่ยใครกล้าทำงานหรอ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ มีแต่คนอย่าง33 25เท่านั้นที่หยุดได้เพราะงั้นสบายใจเลยครับหายห่วง ฮะโอเค อีกอย่างระหว่างการเรียนและชดใช้ชะตาอีกอย่างระหว่างการเรียนและชะตากรรมของโลกคุณเลือกได้อย่างคุณคงเลือกอย่างที่สองใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นพวกนี้ก็ไปจีบพวกเธอซะนะครับ ก็เข้าใจแล้วนะ เดี๋ยวเหมือนฝืนใจไงไม่รู้ฮะ งั้นข้าขอนอนก่อนแล้วตัวเองราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ เทวิปริต เฮ้อราตรีสวัสดิ์มิโคลิน ฝันดีจ้า แล้ววันที่สองก็จบลง เช้าวันต่อมาไปจะขอตัวไปเที่ยวข้างนอกก่อนนะอย่าลืมจีบสาวๆหล่อเล่มก่อน ไปดีมาดีล่ะ แล้วเมโคลินก็เดินออกจากห้องและจากไป เอาละ วันนี้เราว่างแต่ไม่รู้ว่าคนไหนจะว่างบ้างฮะ แต่จากที่ได้ฟังจากเจ้าเมโคลินเธอจะว่างทุกคนสินะ ก็หยิบมือถือขึ้นมาดู เอาละต่อใครดี งั้นก็ขอจบแบบเดิมก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็ เรามาลุ้นกัน part ต่อไปแล้วกันนะครับว่าผมจะจีบใคร part นี้ก็ เล่นมาพอสมควรละก็ขอจบได้เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ ทุกคนก็ลองพิมพ์มาดูนะครับว่าผมจะจีบใครใน part ต่อไปผมจะไปเที่ยวกับใคร ระหว่างเซริโคนากะนัวหรือรุ่นพี่ยูสกิ ก็คงไม่ยากเท่าไหร่เนาะ สำหรับวันนี้ฮะก็แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะฮะผมขอฝากเพจกันอีกรอบนะครับผมนะ CyClone CH AMV ครับผมนะเพจ Facebook ของผมครับที่ลงข่าวสารเกี่ยวกับ Channel YouTube แล้วก็คลิปวิดีโอต่างๆก็จะไปลงที่นั่นนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะไลค์ผมลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันเนาะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม